สวัสดีขอรับ เด็กซ่อมพระ เป็นกลุ่มจิตอาสาที่ตระเวนปิดทองพระพุทธรูปให้วัด ฟรี
สวัสดีครับวันนี้วันวาเลนไทน์นะครับวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ แต่ว่าเรามาอยู่ที่วัดในสองวิหารครับงานปิดทองเราก็ยังทำทุกเสาร์อาทิตย์อยู่นะครับ วันนี้เราจะ ปิดทองเอ่อองค์ข้างนอกให้ชาวบ้านปิดนะครับคนคนที่มาวัดปิด แล้วเลยวันนี้มันเสาร์เขาบอกว่าวันนี้เสาร์ย้ายเราก็เลยเอาพระพระนาคปรกครับ มาปิดทองนี่นี่ ปิดแผ่นม่วงวันเสาร์สีม่วง เสาสีม่วงนะครับก็ขอหลวงหลวงพี่มาขอปิดหน่อย
สองพี่น้องสองวิหาร
องค์นี้ยังไม่แห้งครับองค์นี้ยังไม่แห้งเดี๋ยวรอลงน้ำยานะครับ
แค่นี้
เราอยู่ที่วัด
ในสองพี่น้องสองวิหาร
โอ้โหเป็นวัดเป็นวัดใหม่ครับที่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนของประเทศไทยครับ
ที่ไหนก็ไม่มี
ส่วนในวิหารใหญ่ครับเราก็ทำการ ขัด ขัดกับโป๊บางองค์อยู่นะครับ ก็เราจะปิดทองเพิ่มนะครับปิดทองไปเรื่อยๆองค์นี้เดี๋ยวมีซ่อม มันจะปิดองค์นี้นะครับ นี่กำลังขัดอยู่ องค์ข้างหน้านี่ ห้าองค์เราปิดทองเรียบร้อยนะครับ กำลังทยอยปิดองค์ข้างในเอาองค์ที่ชำรุดน้อยสุดก่อน เพื่อความรวดเร็วครับ นะครับเฮียโป๊ องค์นี้ชำรุดเยอะไหมครับ
ตามที่เห็น
ตามที่เห็นนะครับ ตามที่เห็นแต่พระพัก พระพักไม่เรียบนะครับต้องขัดที่เรียบ
ผมขัดให้ละ
องค์นี้องค์นี้ขัดแล้ว องค์ผมเลยได้ตรง ตรงนิ้วนิ้วท่านหัก
แต่ต้องซ่อม
ครับ องค์นี้นะครับถ้าใครอยู่เทพศิรินทร์คงดีใจเอ้ยไม่ใช่ดิคริสเตียน
คริสเตียน
ใครอยู่คริสเตียนคงดีใจนะครับเพราะว่าเป็นม่วงทองนะครับม่วงทองคริสเตียน คริสเตียนคริสเตียนวิทยาลัย เราร่วมใจรักสามัคสามานเราได้แค่นี้ครับ <laughs> อันนี้ครับวันเดี๋ยวจะบวชช่วงบ่ายนะครับก็เราก็เลย ตอนนี้ยังไม่ได้โกนโกนผม
บ่ายสามปลงผมค่ะ
อ๋อ
พรุ่งนี้เช้า
อ๋อบวชพรุ่งนี้อ๋อบวชพรุ่งนี้ครับ ก็เลยให้มาปิดทองหน่อยเกิดวันเสาร์ด้วยใช่ไหม
เออวันอาทิตย์
เอาเกิดวันอาทิตย์โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่เกิดวันเสาร์
แม่เกิดวันเสาร์จ้ะ
อธิษฐานดีๆครับอธิษฐานดีๆกดเลยอันนี้กดเข้าไป
อธิษฐานด้วยลูก
นี่ครับพรุ่งนี้จะเป็นพระแล้วครับวันนี้เราตีได้ก่อน <laughs> พรุ่งนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เนี่ยวันนี้จับมือ
เอ้ย พรุ่งนี้จับไม่ได้แล้ว
พรุ่งนี้เราก็อยู่นี่ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้เราก็อยู่นี่
ค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ตอนเป็นพระก็มามาปิดได้นะคะ
เออ
ปิดได้อีกค่ะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักก็ปิดตรงนี้ได้อีกนะ
ใช่วัดอะไรวัดอะไร
วัดวัด วัดในสองพี่น้องสองวิหาร
เออถูกต้อง <laughs> เมื่อน้ำยาแห้งได้ที่ครับ
นายอยู่กับเราเท่าไหร่แล้วนาย
เราก็ทำการปิดทอง
นายอยู่กับเราเท่าไหร่แล้วนายอ่ะนายฟอร์มเยอะนะนาย
ทีนี้มาข้างหลังง่ายกว่า
เก็บไว้อีกนะ
บอกปิดทองพ่อแม่ลูกหน่อย
<laughs> ตะกี้ไปข้างหลังง่ายกว่า เรื่องขย่งไหมข้างหลัง
เออ
นี่ครับเราให้ครอบครัวครับลงกัน ลงน้ำยาก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบครับช้าๆใจเย็นๆอธิษฐานไป ลงให้ทั่วครับ นี่กี่ขวบครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
แปดขวบครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ ต้นน้ำครับ ต้นน้ำ
ต้นน้ำนะครับนี่รู้ไหมเราอยู่กลุ่มอะไรเนี่ย ดูข้างหลังนี่ดูข้างหลัง
อ่า นั่นเด็กซ่อมพระ
อ่านี่ต้องเด็กๆอย่างนี้นี่นี่
ต้นน้ำเป็นเด็กซ่อมพระ
ผู้ใหญ่ไม่ทำเราทำเองนะให้เด็กๆทำกัน ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้ทำบุญกันแบบนี้นะครับตั้งใจดีๆครับตั้งใจดีๆ <laughs> ครับต่อไปเป็นการปิดทองที่วรกายนะครับด้วยทองแผ่นใหญ่นะครับ ทองแผ่นใหญ่ เผอิญเผอิญวันนี้ไม่ใช่เผอิญนี่วันนี้เป็นวันดีครับ มีงานบวชนาคครับ ก็เป็นญาติโยมของ นาคนะครับจะมา ปิดทองครับนาคปิดไปแล้วเมื่อเช้า
ก่อนมันหล่อไอ้นา
ใจเย็นครับใจเย็นได้ทุกคนครับ
เขามีเยอะมาก
ก้อย
ครับพี่
ยืนข้างเสื้อแดงนี่ โอ้ยผอมไปเลยวะ
หน้าครบ
ฮะ
หน้าครบ
หนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
ฮะ
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยสิบหนักเท่าไหร่
เก้าสิบสอง
โอ้โห
ขึ้นเร็ว
วัดอะไร
วัดวัด
เร็วเร็ววัดอะไรจะคิด
วัดในสองวิหาร
<laughs> ไม่น่าเชื่อ นี่นะครับหลังจากที่ปิดทองเสร็จนะครับ เรียบร้อยครับ พระปางนาคปกครับวันเสาร์สีม่วง
อาทิตย์หน้า
ที่หน้ามาช้าครับเลยให้ลงสองคนเลยไม่มีใครช่วยด้วย จิมมี่ต้องมายืนทาตรงนี้ให้ก๊อตขึ้นข้างบน <laughs> คนตัวสูงอยู่ข้างล่าง โอ้โหโอ้น้ำแข็งเต็มเลย
โอ้โห จ้า โอ้ย เก็บเก็บเก็บน้ำแข็งเก็บไว้ของดี ลงลงน้ำแข็งอยู่หลังบ้าน ไม่รีบไม่รีบ
พี่พี่น้องแกนี่ ใจสู้
ให้ให้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ย่าให้ย่าให้ย่า ให้ย่าก่อนให้ย่าก่อน
ไม่ได้คนลุกแล้ว
แต่ได้อยู่ใกล้ๆกูเลยเนี่ย เออดูเนี่ย
ย่าย่าลาดหัวเลย หัวเลย
โอ้ย
เอาแล้วแฟนนาคมาไหม
ไม่มีเลย
โอ้ดีแล้ว
ใจเปล่า
รู้เยอะไม่ต้องพูดเยอะเราอ่ะอย่าให้รู้แล้วกัน
เอออย่านะ
รู้เยอะต้องพูดเยอะเราอ่ะ
แฟนเขาชื่อจบาแก้ว
ครับ คนเกิดวันเสาร์นะครับวันนี้มาได้มาปิดทองพระหน้าปกเป็นพระประจำวันนะครับ
วันเสาร์สีอะไร
สีม่วงครับ
แต่เราอยู่สีอะไร
เราอยู่สี
เราพวกเราสีอะไร
อ๋อสีชมพูฟ้า
อันนี้อันนี้เราเรียนอะไรเนี่ยม่วงทองนี่อะไร
อันนี้มันก็กรุงเทพคริสเตียน ชมพูฟ้าทำให้กรุงเทพคริสเตียน
เวลาผ่านไปครับ งานปิดทอง ก็เสร็จเกือบสมบูรณ์นะครับเหลือดูเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาละครับแล้วเวลาก็หมดนะครับแสงหมดแล้ว งานปิดทองของเราก็ พรุ่งนี้มาดำเนินการต่อครับคาดว่าจะปิดได้สององค์นี้ครับอันนี้เรา ได้ลง ได้โป๊สีไว้แล้วนะครับ โป๊ปูนครับ พรุ่งนี้จะมาขัด องค์นี้ปิดเสร็จแล้ว ต้องมีมาเก็บงานแน่เพราะแสงน้อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันจะมาเก็บงานอีกรอบหนึ่ง ที่เหลืออันนี้ก็อยู่ในคิวหมดเลย องค์นี้ นิ้วขาดครับ อยู่ในคิวครับอยู่ในคิวใจเย็นๆเราต้องค่อยๆทำไป เท่าที่เราทำได้ในแต่ละแต่ละวีคนะครับเราจะมาสัปดาห์ที่สี่เอ๊ะสัปดาห์ที่สามของทุกเดือนครับ เด็กซ่อมพระจะมาวัดในสองวิหารนี้ทุกสัปดาห์ที่สามของเดือนครับ ส่วนนี้คือฝั่งขวาของของเรานะครับ องค์นี้ก็ทำการโป๊ไว้เดี๋ยวต้องมาขัดให้เรียบร้อยเพื่อทำการปิดทอง
สำหรับวันนี้นะครับ งานปิดทองของเด็กซ่อมพระก็ต้องจบไปเป็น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 ไป สำหรับวันนี้งานปิดทองของเด็กซ่อมพระก็ต้องหมดเวลาไปก่อนแล้วครับ เพราะว่าแสงหมดแล้ว ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืม สาธุ เด็กซ่อมพระยังมีงานบูรณะพระพุทธรูปอีกมากมาย โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ